เปิดตัว Toyota Vios 2022 เคาะราคาเริ่มต้น 595,000 บาท ทางค่าย Toyota ได้ทำการเปิดตัว Vios 2022 รถยนต์ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่น ในประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการ โดยในเวอร์ชัน 2022 นี้จะเป็นการปรับเปลี่ยนสีสันใหม่ให้กับตัวรถ โดยมีสีที่เป็นไฮไลท์ก็คือสีน้ำเงิน Nebula Blue Metallic Toyota Vios 2022 มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีคือ สีน้ำเงิน Nebula Blue Metallic สีส้ม Orange Metallic สีแดง Red Mica Metallic สีบรอนซ์เงิน Silver Metallic และสีขาว Platinum White Pearl โดยที่รายละเอียดของตัวรถและฟีเจอร์ต่างๆ ยังคงเหมือนเดิมกับเวอร์ชันก่อนหน้านี้ ในพิกัดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร Dual VVTi ให้แรงม้าสูงสุด 107 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 140 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT และมีโหมดในการขับขี่แบบสปอร์ตและ Eco โดยราคาของ Toyota Vios 2022 ที่วางขายในมาเลเซียนั้นมีดังนี้ รุ่น 1.5J ประมาณ 595,000 บาท รุ่น 1.5E ประมาณ 660,000 บาท รุ่น 1.5G ประมาณ 700,000 บาท รุ่น GRS ประมาณ 761,000 บาท คาดการณ์ว่านี่อาจจะเป็นการปรับสีสันของตัวรถทิ้งทวน ก่อนการเปิดตัว All New Vios โฉมใหม่ทั้งคัน ที่มีข่าวลือว่าจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ลูกใหม่ให้เลือก และอาจจะมีระบบไฮบริดด้วย ตรงนี้แฟนๆของทางค่าย Toyota ต้องรอติดตามกัน อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ